Thank mm -hmm. ประชาธิปไตยพรรคเดนสถาบันประชาธิปไตยรูปยามีอำนาจบังคับใช้ยาจังสถาบันยามีอำนาจบังคับใช้ยาจังสภาพรูปภาพนิสระนิพพานะสัจจิจรณสหายะปีศาจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัพพะมาโนอธิปติมโนโสเสภาวะตะเตโอเรโสเส <N -dance> <N -dance> สุขานุเพปันเตสัมปออายังมีรักสยบอายักษมันตุจิตตมันยักษ์สาขุบาสะปัตตาเปโธปัตติสุขโธมันตระ

เราคนนี้ค่ะน้ำเล็กน้อยค่ะดื่มก่อนนะดี๋ยว่อนละไปที่